ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระสูตรมาเผยแผ่ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อัจจายิกสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง กิจรีบด่วนของชาวนาและของภิกษุ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาคตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย กิจที่คหบดีชาวนาต้องรีบทำสามประการนี้คือ 1. ต้องเร่งรีบไถคราดนาให้เรียบร้อย 2. ต้องเร่งรีบเพาะพืชลงไปตามกาลที่สมควร 3. ต้องเร่งรีบไขน้ำเข้าบ้างไขน้ำออกบ้าง กิจที่คหบดีชาวนาต้องรีบทำสามประการนี้แล คหบดีชาวนานั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า วันนี้แลข้าวเปลือกของเราจงเกิด พรุ่งนี้จงออกรวง มะรืนนี้จงหุงได้แท้ที่จริงข้าวเปลือกของคหบดีชาวนานั้นมีระยะเวลาของฤดูที่จะเกิดขึ้นออกรวงและหุงได้ฉันใดภิกษุทั้งหลายกิจที่ภิกษุต้องรีบทำสามประการนี้ก็ฉะนั้นเหมือนกันแลคือ 1. การสมาทานอธิศีลสิกขาคือสิกขาอันได้แก่ศีลอันยิ่ง 2. การสมาทานอธิจิตตสิกขาคือสิกขาอันได้แก่จิตอันยิ่ง 3. การสมาทานอธิปัญญาสิกขาคือสิกขาอันได้แก่ปัญญาอันยิ่งกิจที่ภิกษุต้องรีบทำสามประการนี้แลภิกษุนั้นไม่มีฤทธิ์หรืออานุภาพที่จะบันดาลว่า วันนี้แลพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ จิตของเราจงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นภิกษุทั้งหลายแท้ที่จริงจิตของภิกษุนั้นผู้ศึกษาอธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาและอธิปัญญาสิกขามีระยะเวลาที่จะหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่ถือมั่นข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกานิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ 20 ข้อที่ 93 หน้าที่ 324 พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยอาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมได้รับรู้รับฟังพระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาในเรื่องของศีลสิกขาจิตตสิกขาและปัญญาสิกขาตามหลักที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสเอาไว้นั่นเองอาตมาภาพขออนุญาตให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายจะมีความสุขมีความเจริญเจริญพร